ก่อนนอนโยมจะนึกถึงพระพุทธองค์นึกถึงครูบาอาจารย์พ่อแม่อะไรเนี่ย แล้วโยมก็จะบอกว่า ขอให้เป็นเป็นแก้วมาครอบกาย ข้าพเจ้าด้วยปกป้อง เราเนี่ย จิตมันก็จะ เห็นเนี่ยแบบมูบลงมาครอบเราเลยอะ
อืม
เวลาเวลาตื่นก็จะทำอย่างนี้แล้วเราก็จะเห็นแบบนั้นนะพระอาจารย์
อืม
แบบมันมันส่งลงมาแล้วครอบเราอะครอบตัวเราอะ
อืม ก็นั่นแหละ อานุภาพของจิตมันเป็นแบบนั้น อานุภาพของจิตมันเป็นแบบนั้น เวลาไปธุดงค์เราก็แบบนี้แหละ เวลาไปบางสถานที่ที่ไม่เคยรู้จักเลย นั่งบางทีบางกลางคืนเนี่ย วันโกนวันพระอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยอยู่ในกุฏินั่งอยู่ในกุฏิเนี่ย เหมือนก้อนหินก้อนใหญ่ๆมันหล่นลงตามหลังคาตึงตังตึงตังไม่รู้มาจากไหน บางทีเราไปต่างถิ่นต่างที่มันก็โดนลองของใช่ไหม ถ้าครอบตัวเองไม่เป็นก็งานเข้าอ่ะ เออ โอ้มันเป็นอย่างนั้นจริงนะ มันมีโดยธรรมชาติแต่ละสถานที่ ยิ่งภาคอีสานเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอก <coughs> ถ้าถ้าไม่ไม่ฉลาดอุบายนะสักแต่ว่าทื่อๆนี่กูเป็นพระกรรมฐานกูไม่เกี่ยวกูไม่กลัวตายเนี่ยตายจริงแหละ ไม่รอดหรอก <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริง มันไม่ไม่ใช่แบบไปโง่ๆไปโง่ๆก็ตายฟรีๆแหละ เพราะมันมีอยู่ทุกที่ มีอยู่ทุกที่ โลกนี่บางทีเท่ากำปั้นกำปั้นไม่หล่นลงสังกะสี แต่มันหล่นแล้วมันไม่มีหล่นลงชายคาไม่รู้หายไปไหน ไอ้แบบนี้ถ้าครอบไม่เป็นงานเข้าตรงนั้นแหละ โอ้ยไปตามภาคอีสานเนี่ย สารพัด มันก็เป็นอุบายมันก็ต้องครอบ อาตมายังทำเลย ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ ไม่ทำก็ไม่ได้ถ้าไปโง่ๆแบบโอ้กูเป็นพระกรรมฐานกูไม่กลัวเนี่ยโอ้ยไม่รอดสักราย เพราะมันมีอยู่จริง ไปแต่ละสถานที่มีอยู่จริง พวกจิตวิญญาณต่างๆเดรัจฉานวิชามิจฉาทิฏฐินี่อู้เยอะแยะ มันก็ใช้อุบายแบบนี้แหละอานุภาพแห่งจิต อานุภาพแห่งจิต จิตตังทันตังวะโอรสังเนี่ยจิตที่ฝึกดีแล้วเนี่ยมันใช้งานได้ทุกอย่าง อยู่ที่เราจะใช้ เวลาปฏิบัติ ยิ่งเวลานอนที่มันจะเผลอสติได้ง่ายเนี่ยยิ่งต้องทำยิ่งต้องทำต้องครอบถ้ามีจิตมีมีกำลังฉลาดใช้อุบาย ก็ครอบครอบไว้ก่อนครอบแก้ว เวลาที่หลับมันเผลอสติ มันเผลอแป๊บเดียวบางทีมันเข้าได้ เผลอบางทีเผลอแป๊บเดียวมันเข้าได้ บางทีไปบางที่นะ บาง เรากลางกฎ เวลานอนมันมันนอนในกฎ แค่ไปนั่งสมาธิกำลังจะล้มตัวลงนอนนี่ ยืนห่มสบายเฉียงตาขวางอยู่ข้างกฎเงี้ย มี กุฏิเก่าๆล้างๆบนเขาเนี่ย ไอ้ประเภทที่ว่าพระมาอยู่นี่โดดกุฏิวิ่งอ่ะ บางทีพวกเดรัจฉานวิชามาอยู่มันทำไว้ ก็มี ถ้าแบบนี้น่ากันไม่ได้รู้ไม่รู้จักป้องกันตัวก็ งานเข้า
ที่ยังที่เราขอขอบารมีพระพุทธองค์แล้วแบบเราลงมาครอบเนี่ยคือบารมีของท่านส่งลงมาใช่ไหมท่าน
ใช่ บารมีท่านแล้วก็อานุภาพของจิตเรา ถ้าเราเอาอาศัยอานุภาพอย่างนั้นแหละ พอพระพุทธเจ้าอธิษฐานอานุภาพของจิตเราก็ถึงพอถึงปุ๊บก็ครอบได้หมด แล้วก็ไม่มีอะไรมารบกวนมาใกล้ เนี่ยมันก็ต้องใช้อุบาย คือพอทำทำเป็นมีได้ก็ต้องรู้จักใช้ เพราะตอนที่เราพักหรือเราหลับเนี่ย บางทีมันเผลอแป๊บเดียวแหละ ไอ้พวกมารหรือเดรัจฉานวิชาพวกมิจฉาทิฏฐิจิตวิญญาณต่างๆก็มีเยอะแยะ นี่เยอะแยะเป็นธรรมดา ยิ่งในเต็มตามภาคอีสานเนี่ยไม่ต้องห่วงมีสารพัด บางทีก็ไม่มีจากที่อื่นก็ในมันในตามสถานที่นั้นนั่นแหละ ตามกุฏิตามเขาตามป่าเนี้ย แต่ละสถานที่มันมีทั้งนั้น มันมีตำนาน แต่ละสถานที่ พอไปมันก็มีมันก็ต้องเจอแหละโดนลองของ โดนลองของ แต่อีสานบางที่เนี่ยโอ้ย ไอ้ประเภทปอบปอบที่ว่าเนี่ยโอ้เยอะแยะอีสานยังมีอยู่เยอะมากบางที่เนี่ย เยอะแบบเยอะแบบพิสดารเลยแหละ ไอ้แต่เพศไปแบบต่างถิ่นไม่รู้เรื่องนี่มันเล่นงานตายเลย อีสานนะทุกวันเนี้ย ไม่มีเลย ถ้าไม่รู้จักป้องกันตัวแบบนี้นะงานเข้า งานเข้า จะบอกกรรมฐานไม่กลัวเนี่ยโอ้ลายไหนลายนั้น โดดกุฏิวิ่งมาหลายลายแล้ว เป็นแบบนี้ นี่ก็ถ้าพอเราทำได้อานุภาพของจิตเราก็ฉลาดใช้มันก็กันกันได้ เพียงแต่ไม่คือเราไม่ประมาท เพราะเวลาที่หลับมันมันจำเป็น พอเวลาหลับบางทีมันก็เผลอนิดเดียวแค่นั้นแหละมันก็โดน อสุรกาย เพราะพวกปอบพวกนี้มันก็เป็นอสุรกาย
ปอบปอบนี่เขาจะอยู่ในในตัวคนใช่ไหมท่านแบบพวกเรียนวิชาอะไรเนี่ย
อืม
แล้วก็อยู่ในตัวคนน่ะ
อยู่ได้อยู่ในตัวคนก็มี คือบางทีพอเจ้าของตายมันก็เร่ร่อนไปเรื่อยก็มี มี เวลาตอนอยู่บนเขานั้นยังมีเลยเมื่อก่อน ไอ้พวกที่มันไม่มีเจ้าของอ่ะ พอเจ้าของตายพวกปอบวิชา มันมีอีสานยังมีอยู่เยอะ เรื่องพวกนี้ อีสานยังมีอยู่เยอะ มีทุกที่แหละมากน้อย มีอยู่ทุกที่ แต่มันเป็นเรื่องที่มันพิสูจน์กันไม่ได้เว้นแต่เจอเอง เว้นแต่คนผู้ที่ปฏิบัติเนี่ยถึงสัมผัสแล้วรู้ถึงจะเข้าใจว่ามันมีจริง เรื่องจิตวิญญาณเนี่ยมันมีมากมายเยอะแยะ แม้พระอาจารย์ท่านจะบอกแล้วพวกวิญญาณเนี่ยท่านนับกับคนแล้วเนี่ย คนยังไม่ได้ครึ่งส่วนของวิญญาณ ที่มีอยู่ทั่วๆไป เรื่องวิญญาณนี่มันเยอะแยะที่มันตายทับถมกันมานี่ไม่รู้เท่าไหร่มันไม่บางทีมันมันเป็นมิจฉาทิฏฐิจิตวิญญาณมันเป็นโมหะมันไม่รู้ทางไปมันมืด มันก็มืดมันก็ติดทับถมกันอยู่ตามพื้นที่ต่างๆเมื่อก่อนเนี่ย ในสวนสุริยะที่ ที่ทำเป็นคอกงัวทุกวันเนี่ย สมัยใหม่ๆที่เริ่มซื้อใหม่ๆห้าไร่ตรงนั้นที่เป็นต้นมะขามใหญ่ แถวข้างคลินิก เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นไร่มันสำปะหลังไปซื้อใหม่ๆพอเริ่มปลูกต้นไม้ต้นเล็กๆเริ่มปลูกต้นไม้ แต่ช่วงกลางๆที่เป็นสวนสุริยะเป็นอะไรนี้ยังไม่ได้ทำอะไรมันยังที่โล่งๆอยู่ พอกลางคืนนี้ทำข้อวัดเสร็จ พอทำข้อวัดเสร็จที่กุฏิพระอาจารย์ใหญ่ อาตมาก็เดิน ได้โดมนั่งอันหนึ่งแหละโดมนั่งอันหนึ่งก็ไปก็ไปนั่ง บางทีก็ไม่เอาโดมไปก็ไปนั่ง มานั่งสมาธิเผลอๆนั่งเผลอๆจะหลับยังไงก็ไม่รู้แหละ ไอ้พวกทหารมันยังรบกันอยู่ไทยกับพม่า ฟันกันช่วงเชียงช่วงเชียงอยู่เลยเออ มันนั่งเรานั่งนั่งฝันยังไงก็ไม่รู้แหละไม่รู้เรื่อง มันยังรบกันอยู่เลย ในสวนสุริยะ ทหารไทยกับทหารพม่า พูดไม่รู้เรื่องด้วย แล้วไอ้ที่ที่เราไปนั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย เวทนามันจะบีบคั้น เวทนามันบีบคั้น เหมือนกับท้องมันมีอะไรปั่นป่วนอยู่ข้างในบีบบิดไส้บิดพุงนั้นเป็นชั่วโมง ผมจะนั่งแล้วก็แผ่เมตตาแผ่เมตตาแผ่เมตตาเป็นชั่วโมง ต้องผ่านถึงชั่วโมงแล้วถึงจะหายไป แล้วก็ทำนี้เป็นเดือน มันก็จะหายไปเบาลงเบาลงเบาลง ทุกวันไปทุกวัน โอ้มันยังรบกันอยู่เลยว่ะไทยกับพม่ายังรบกันไม่เสร็จเลย เออในสวนสุริยะเนี่ย เพราะเมื่อก่อนเป็นสมันเป็นไร่มันสำปะหลังเนี่ย มันมีเศษหม้อเศษไหเยอะเลย เศษหม้อดิน เศษหม้อดินเศษหม้อดินนี่แหละเยอะ เคยเอาขึ้นมากราบเรียนถามพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์ท่านดู ท่านบอกสมัยก่อนมันเป็นที่ตั้งทัพอ่ะมันโดนตีแตก มันที่ตั้งทัพสมัยบรรเลศวรสมัยอยุธยา เพราะมันเศษหม้อเศษไหเมื่อก่อนเป็นมันที่มันสำปะหลังนี่ก็ไถจนมันแตกละเอียด เต็มไปหมดแหละที่สวนสุริยะเศษหม้อดินถ้าขุดลงไปในดินทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ เคยให้พระอาจารย์ท่านดูพระอาจารย์ท่านบอกว่าเนี่ย มันเป็นที่ตั้งทัพสมัยก่อนแต่โซนนี้ใช่หมดแหละมันเป็นทางผ่านกองทัพ ทางผ่านกองทัพพม่าผ่านก็ผ่านโซนนี้ อย่างอยุธยายกออกมาก็มาต้องมารอตรงนี้ มันก็เป็นที่ตั้งทัพหมดก็ยังรบกันไม่เสร็จเลย <laughs> ตอนมาอยู่ใหม่ๆนะสมัย แรกๆที่องค์พระอาจารย์ใหญ่ยังไม่มาเนี่ยคนฟังธรรม ฟังธรรมพระอาจารย์ติ่งท่านเทศกลางคืน เดินกลับมาพักอยู่แถวเรือนไม้เดิมนี่แหละ อยู่แถวแถวข้างๆ